เคยสังเกตไหมว่าทำไมบางคนทำอะไรก็ราบรื่นรวยเร็วรวยง่าย แต่ทำไมบางคนเนี่ยทำไมชีวิตถึงได้รวยยากรวยเย็นวะทำไมลำบากซ้ำซากเพราะมันมีความคิดผิดๆที่ฝังอยู่ในจิตของคนคนนั้นค่ะบางคนที่ชอบคิดว่าชีวิตมันต้องสู้ต้องฝ่าฟันมันถึงจะไปถึงเป้าหมายความฝันมันถึงจะรวยและคนที่ไปรับฟังคำพูดเหล่านั้นอ่ะเอามารับฟังเป็นความจริงของตัวเองไงดังนั้นพอเขาไปเชื่อว่าชีวิตต้องสู้ต้องฝ่าฟันสิ่งที่เขาทำก็คือหนทางง่ายๆเขาจะไม่กล้าทำเพราะเขาจะรู้สึกว่ามันไม่น่าจะสำเร็จไม่น่าจะรวยหรือมันไม่น่าจะแบบเป็นไปได้เพราะมันไม่ลำบากมันราบรื่นมันไม่ต้องฝ่าฟันอะไรเลยซึ่งความจริงแล้วเมื่อไหร่ที่คุณคิดว่าชีวิตต้องลำบากต้องฝ่าฟันคุณก็จะได้ชีวิตแบบนั้นในขณะที่อีกฝั่งหนึ่งเขาเชื่อว่าชีวิตเป็นมิตรกับเขาอะและทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อให้เขาได้สำเร็จแล้วร่ำรวยแล้วก็เติบโตแล้วก็อย่างง่ายๆสบายๆเขาก็จะได้ชีวิตแบบนั้นดังนั้นความคิดนี้ใครคิดอยู่ถอนออกจากหัวเลยนะคะไอ้ต้องสู้ต้องฝ่าฟันเนี่ยไม่ใช่และความคิดผิดอันที่สองนะก็คือฉันเนี่ยต้องแกร่งฉันเนี่ยต้องสตรองคุณรู้ไหมว่าเวลาที่คุณคิดว่าคุณต้องแกร่งมันกำลังหมายความว่าชีวิตคุณจะต้องเจอกับความยากลำบากเสมอถึงต้องแกร่งถึงต้องสตรองดังนั้นคุณไม่ต้องแกร่งไม่ต้องสตรองค่ะแต่ต้องมองให้ออกว่าสิ่งใดจะทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองสิ่งใดจะทำให้ชีวิตคุณมีความสุขมีความเพิ่มพูนพูดง่ายๆไหลไปตามโฟลว์ของความรุ่งเรืองค่ะและข้อที่สามอันนี้ผิดเยอะมากนะพอคนผิดเรื่องนี้นะมันผิดลามไปทั้งหมดเลยคราวนี้ก็คือชีวิตคือการแข่งขันฉันจะต้องต่อสู้ฉันจะต้องชนะคนอื่นเวลาคุณมองชีวิตเป็นการแข่งขันคุณก็จะต้องแข่งขันทุกเรื่องคุณก็จะมองคนอื่นไม่เป็นมิตรเลยมองแต่ว่าใครจะมาแย่งชัยชนะของคุณแย่งความสุขหรือแย่งลูกค้าของคุณซึ่งไอ้ความคิดแบบนี้แหละมันทำให้หลายคนติดล็อกแล้วไม่ไปไหนสักทีปลดล็อกตัวเองนะคะชีวิตไม่ใช่การแข่งขันคุณไม่จำเป็นต้องชนะใครเลยเพราะทุกคนชนะอยู่แล้วในชีวิตของตัวเขาเองชนะอะไรชนะความคิดของตัวเองค่ะชนะความคิดลบพาตัวเองสู่มุมมองบวกสามความคิดนี้นะใครเคยติดล็อกอยู่บ้างพิมพ์มาบอกครูเลยนะคะแล้วก็บอกตัวเองใหม่ว่าจากนี้ไปฉันเลือกความสุขจากนี้ไปฉันเลือกไปตามโฟลว์ของความสุขความรุ่งเรืองและจากนี้ไปชีวิตฉันไม่มีอะไรต้องต่อสู้ไม่มีอะไรต้องฝ่าฟันเพราะทุกวันฉันรุ่งเรืองขึ้นอยู่แล้วใครที่แบบเคยหลงคิดแบบนี้อะไรอย่างนี้ไม่เป็นไรเราคิดใหม่ได้นะคะขอให้ทุกคนร่ำรวยรุ่งเรืองมีความสุขและสุขภาพดีนะคะครูเอว่าสุรัญญาครูของซุปตาสวัสดีค่ะ